อืม เอ้า โอ้โหกระโดดออกมาฝั่งนี้ก็ได้ ตัวเล็ก เข้าฝั่งหนึ่งออกฝั่งหนึ่งเลย เพื่อนไปไหนหมดแล้วฮะ <laughs>
นี่ไง
ไหน อ๋อ ซุ่มอยู่ตรงนี้เอง แล้วอีกสีส้มล่ะ ฮะ สีส้มไปไหนล่ะ
อยู่ในบ้านน่าจะอยู่ข้างใน
ทำไมเหลือแต่สีดำ หืม มุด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  <laughs> เฮ้ย <laughs> โอ้ดูอะไรกัน สายยางมันรั่ว น่าจะสงสัยอะไร ฮะ
เออสงสัยอะไร
มันทำไมมีเสียงจี๊ดๆมันรั่วไง มีโชค มีโชคชิมก่อนไหม เอานะ <laughs> เอ้ยเอามือสะกิดด้วยนะ แมวชอบสงสัยนะครับเอ้ยอีอี <laughs> นี่ เปียกเปียก
เอ๊ะพี่เนาะ
หืม
ดูดู
อ๋อ มาแล้วแม่ขาวก็มาแล้ว แม่ขาวเป็นโรคกลัวน้ำนะครับ
ดู เอ๊ะโผล่หัวมาเมื่อกี้
ฮะอ๋อมีตัวหนึ่งอยู่ในนี้หรือเปล่า
นู่นเห็นไหมนู่น
เออโผล่หัวออกมาแล้วเอ้ยยายายา
<laughs>
วิ่งเข้าไปแล้ว นี่ไง
เอ้ยมาได้ไง
เอ้ยไม่กลัวน้ำหรือเปล่าเนี่ย
อะไรยังไง
อีกตัวหนึ่งโผล่หัวออกมาแล้วนะดำๆ
อะไรยังไงครับ อืม ยังไงครับยังไงครับ
มา อ้าวเขาปิดแล้ว เสร็จแล้ว
งง
รดน้ำต้นไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
น้ำพุหาย
น้ำพุหายไปไหนอ่ะ
อ่ะอยากได้อยากเล่นน้ำพุเหรอ
เออยังเล่นมันยังสงสัยยังไง สองตัวเอ้ยตัวปีนละ อ๋อรถเสร็จเรียบร้อย โอ้โห เมื่อกี้เห็นตัวหนึ่งดำๆไปฝั่งโน้นนะ ยังไม่กลับมาเฮ้ย เขาอยู่ฝั่งนี้ ลองออกมาชิมหญ้านะครับ กลับไหมกลับเข้าบ้านไหม กลับเข้าบ้านไหมครับ ไปกลับเข้าบ้าน <laughs> เดี๋ยว เรารดน้ำเสร็จต้นไม้เสร็จแล้วเรียบร้อย เอาพวกนี้เข้าบ้านก่อนตัวเล็กๆเนี่ยครับ สองตัว